สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีรถบรรทุกนะครับ รถดั้มมารีวิวให้น้องๆได้ดูอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้เรามีรถ ดั้มสีเหลืองสวยงามเลยนะครับทุกคนนี่เลย เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะนี่รถทักนะครับ นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ รถคันนี้ เราซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะครับ มันเป็นรถที่ตกเกรดนะเขาเอามาขายราคาถูกนี่มันสามารถวิ่งได้นะทุกคน นี่จริงๆมันวิ่งได้ไวนะถ้าเราต้องเลื่อนแรงๆนะทุกคนนี่มันก็จะวิ่งเร็วมากอือหือ อ่ามาดูความพิเศษนี่รถสามารถ เทดัมได้ด้วยนะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับทุกคน กดปุ่มเหลืองๆตรงนี้นะกดปุ๊บนี่มันสามารถเทได้เลยนะครับ เทได้เหมือนจริงเลยนะครับนี่ แต่ว่าคันนี้ไม่มีไฟเหมือนคันที่แล้วนะ คันที่แล้วนะมีไฟมีเสียงสตาร์ทนะครับแต่คันนี้ไม่มีนะครับทุกคนแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับน้องๆถือว่าเล่นได้แบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวนี่มันสามารถเทได้จริงพอเรา ขนดินเราจะเทดินใช่ไหมเราก็กดปุ่มนี้มันก็จะเทปุ๊บ นี่เป็นไงครับ สุดยอดเลยไหมอ่ะ อ้าวเดี๋ยว วันไหนว่างๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นดินกันไปขนดินกันเลย นี่แต่ว่าวันนี้เราขนไดโนเสาร์กันก่อน อ้าวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไป นี่ขนไดโนเสาร์ไปก่อนนะ นี่ขนไดโนเสาร์ไปก่อน บุญ นี่ อ้าวตามมา นี่มีสองคันนะทุกคนสีเหมือนกันเลยแต่คันเนี้ยพิเศษหน่อยก็คือ มันมีเสียงนะฮะปุ่มเปิดสวิตช์อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับช่องใส่ถ่านตรงนี้กด นี่โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่เป็นเสียงเครื่องยนต์เลยบีบแตรหน่อยสิ เอาไม่ใช่ ปีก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 โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยววันหน้าเราจะไปเล่นดินกันเลยสวัสดีครับ